คำขวัญประจำจังหวัดเชียงราย เหนือสุดแดนสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงราย เป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดในสยาม มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่ เป็นภูเขา มีที่ราบอุดมสมบูรณ์ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำหลายสาย สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายมีมากมาย อาทิ เช่น อุทยานภูชีฟ้า ดอยหัวแม่คำ ดอยแม่สลอง วัดร่องขุ่น พระตำหนักดอยตุง พระธาตุดอยตุง แต่ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดคือ บ้านดำ หรือพิพิธภัณฑ์บ้านดำ พิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านขนาดใหญ่ ที่รวบรวมของสะสมและผลงานศิลปะอันล้ำค่าหมื่นชิ้น ภายใต้การรังสรรค์ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ผู้มีฝีมือทางด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น อีกทั้งยังเป็นที่นิยมชมชอบของวงการศิลปะสากลอย่างกว้างขวาง สำหรับพิพิธภัณฑ์บ้านดำ ตั้งอยู่ที่ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย มีลักษณะที่เป็นกลุ่มบ้านศิลปะแบบล้านนา ทุกหลังจะทาด้วยสีดำ จึงเป็นที่มาของคำว่า บ้านดำ ซึ่งเป็นสีที่อาจารย์ถวัลย์โปรดปรานอีกด้วย โดยบ้านแต่ละหลังได้แรงบันดาลใจมาจากล้านช้างล้านนา และสุวรรณภูมิทั้งหมด ซึ่งจะประดับด้วยไม้แกะสลัก ที่มีลวดลายงดงาม เขาสัตว์ อาทิ เขาควาย เขากวาง ตลอดจนกระดูกช้าง เป็นต้น ภายในบริเวณบ้านดำ เต็มไปด้วยแมกไม้นานาชนิด มีบรรยากาศที่ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย ซึ่งในบริเวณบ้านดำ ประกอบไปด้วยบ้านทั้งหมด สามสิบหก หลัง แต่ละหลังจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป สิ่งของที่สะสมและจัดแสดงภายในบ้าน ก็จะมีคอนเซปต์แนวคิดตามนั้นๆ นอกจากนี้ ยังมีอีกหนึ่งหลังที่ยังสร้างไม่เสร็จ คือ พิพิธภัณฑ์ที่ใช้แสดงผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ถูกสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง มีลวดลายแกะสลักที่สวยงาม นับว่าเป็นอีกสถานที่ที่หนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการถ่ายทอดความเป็นตัวตนของศิลปะ ผ่านผลงานที่มีเอกลักษณ์และมีศิลปะแบบล้านนาที่ทรงคุณค่าและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้อย่างยิ่ง